กับแทนใจสิบลือ คู่ที่สิบห้า
ไข่
สายเลือดสอ
ไข่สู้นะครูทิ้งมาเชียร์แล้วนะ
พรศักดิ์
ครูทิ้งมาเชียร์นะรู้ป่ะ
กับพาเลียมสอสมควร
นะครูทิ้งมาเชียร์นะเออ
คู่ที่สิบหกขุนเดชคลองสวนภู
ให้พ่อหลามถอดก่อน
รีสอร์ทกับเพชรเอกสิทธิ์อตาย
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เออ
ข้างบนเนี่ย
เออ
คู่ที่สิบเจ็ด
อะไรก็ได้เออปล่อยปล่อย
บนเชือกบนเชือก
เออ
เพชร
บนเชือกอย่าลอดเชือกพี่
เออ
น้ำไอสิทธิ์แก้วประพลกระเด็กเกอร์สิทธิ์ครูเจี๊ยบ
เออ ใครออกแรงได้ใครนะ
คู่ที่สิบแปด
ยกที่หนึ่ง
รถถังคลองสวนภูกับไอคิวสอง
ขึ้นเวทีก็ร้อง <laughs> ขึ้นเวทีก็ร้องไห้ละดูดิไข่เอาเลยเอาแล้วเลยไข่
พานศักดิ์ คู่ที่สิบเก้า
อย่าร้อนนะไข่นะ
ปานดำคลองสวนภูรีสอร์ท
เออเออเออกินเออ
กับตะเกียบ
เออร้อนสู้ดีดีดี
สอพาบักดี
ดีดี ดีเออดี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  เออดีใครดี
ตีเลยตีเลยตีเลย
มายกที่หนึ่งครับ
เออใครเตะเลยเตะ
ไอ้ไข่ไม่ต้องหันไปมองที่
เตะ เตะ เออเตะ
ต่อสู้อย่างเดียวเลย
เออใครเตะเออ เออเตะเออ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  เออเตะเตะเตะ เตะให้เตะเออเออ เออ
น่ารัก
ใครเตะเตะเตะ
ไม่ได้บอกนี้
เตะเตะเตะ ดีดี ดี เตะเตะ ให้เตะเตะดิ เตะ เตะใกล้ๆเตะเลยใกล้ๆเตะเตะเตะ ให้เตะดิเตะ เอาไม้มาดิเอาไม้มาดิ
ไข่มา
สู้สู้สู้อยู่ สู้
เฮ้ย
สู้เออ
ไข่
เอาไม้มาเอาไม้มาเอาไม้มา
มึงไม่อยู่แล้ว
เอาไม้มาเลย
นอนนะกู
ไม้มาตีเลย
เอาไข่มา
เตะดิเตะดิ
เอายังไง
ถอยเลย
อ่าสวนไอ้ไข่สวน อ่า ครับโอ้ ไอ้ไข่กูเอาอีกแล้วอยากจะสวนเนี่ยมันสวนไม่ได้ครับ มันไม่สนุก
พอแล้วไม่ต้องต่อยแล้ว พอแล้ว ครูไม่ให้ต่อยแล้ว
หน้าไป
ลงมาเลย
คู่ที่สิบนะบารมีสิทธิ์คุณเจี๊ยบ